เมื่อเร็วๆ นี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ เจ้าชายทีปังกร พระราชโอรสของพระองค์ก็เสด็จกลับมายังประเทศไทยจากอังกฤษ พระองค์เจ้าทีปังกรทรงรอวันนี้มานานแล้ว และทรงหวังมานานแล้วว่าพระองค์จะได้เป็นมกุฎราชกุมาร ดังนั้นเมื่อเจ้าทีปังกรทรงแสดงผลงานได้ดีมากในงานแรกพระองค์จึงทรงเข้าร่วมภายหลังเสด็จกลับประเทศไทย แต่ไม่นานเขาก็เกิดความสับสนระหว่างทำกิจกรรมกลุ่ม เราสงสัยว่าเหตุใดการแสดงของสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรจึงมีความแตกต่างกันอย่างมาก สื่อไทยได้โพสต์ภาพถ่ายหลายภาพ ทั้งเจ้าฟ้าทีปังกรและศรีรัตน์ ภาพถ่ายเหล่านี้ทำให้เราสัมผัสถึงอารมณ์ของเจ้าชายทีปังกรได้อย่างคลุมเครือ กิจกรรมเดี่ยวครั้งแรกของเขาคือการสวดภาวนาให้แม่ของเขา การกระทำเหล่านี้ทำให้เขาทำมาหลายครั้งแล้วตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับมันมาก กิจกรรมต่อมาคือกิจกรรมในราชวงศ์ เขาเองก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับกิจกรรมเหล่านั้นเช่นกัน กรมหลวงทีปังกรทิ้งพระมารดาเมื่อพระองค์มีพระชนมายุเพียง เก้า พรรษา ศรีรัตน์มิมีโอกาสเดินทางออกจากประเทศไทย แต่เธอรู้ดีถึงชะตากรรมของเจ้าชายทีปังกรภายหลังจากไป ศรีรัศมิจึงเลือกที่จะยอมรับคำสั่งกักบริเวณของพระรามสิบ กรมหลวงทีปังกรไม่ได้ เมื่อเข้าใจถึงความเสียสละของแม่ในตอนนั้น เขาจึงเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้เมื่อเขาโตขึ้นและอ่อนไหวมากขึ้นเท่านั้น กรมหลวงทีปังกรจึงทรงกังวลถึงสถานการณ์ของพระมารดาเป็นอย่างมาก และทรงหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือศรีรัตน์ได้โดยเร็วที่สุด เขามักจะสวดภาวนาเพื่อแม่ของเขาเสมอเมื่อไปวัด การกระทำชุดนี้ฝังอยู่ในใจ ซึ่งหมายความว่าเจ้าชายทีปังกรไม่มีความตั้งใจที่จะแข่งขันชิงบัลลังก์หากไม่ช่วยแม่ของเขา เป็นเวลานานแล้วที่ศรีรัตน์มีจากราชวงศ์ไป อดีตเจ้าหญิงยังคงได้รับการยอมรับจากหลายๆ คน ขณะนี้คาดว่าเจ้าฟ้าทีปังกรจะขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารในอนาคต ผู้สนับสนุนศรีรัตน์ได้เริ่มดำเนินการใหม่ด้วยตนเอง เราเห็นภาพของศรีรัตน์และเจ้าชายทีปังกรโพสต์มากขึ้นเรื่อยๆ และยังมีรูปภาพของเจ้าชายทีปังกรและศรีรัตน์อีกมากมายแม้จะไม่ได้เจอกันนาน แต่เจ้าชายทีปังกรไม่เคยลืมแม่ของฉัน นั่นคือข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของเขา เจ้าชายทีปังกรไม่มีเจตนาร้ายใดๆ ความคิดของเขาตั้งแต่แรกคือต้องการให้มารดากลับคืนสู่ราชวงศ์ เราจึงเห็นว่าเจ้าชายทีปังกรคุ้นเคยกับวัดมาก แต่เขาไม่ค่อยคุ้นเคยกับวัดมากนัก กิจกรรมพระราชกรณียกิจอื่นๆ เมื่อเห็นเหตุการณ์คุ้นเคย เมื่อเห็นพระภิกษุที่เคารพนับถือ เจ้าชายทีปังกรก็มั่นใจ และเมื่อไปปรากฏตัวในพิธีที่แปลกมากสำหรับพระองค์ เจ้าชายทีปังกรก็กลับมาน่ารักอีกครั้ง รัชกาลที่สิบหวังอยู่เสมอว่าเจ้าทีปังกรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ จึงคิดหาวิธีให้กำลังใจเจ้าฟ้าทีปังกรหลายวิธี แต่น่าเสียดายที่การกระทำเหล่านี้ นี้ไม่ได้ผลเท่าที่ควร หลังจากที่รัชกาลที่สิบทรงเห็นว่าเจ้าทีปังกรไร้ความสามารถจึงทรงเริ่มขอให้เจ้าหญิงพัดลาดูแลน้องชายคนนี้ น่าเสียดายที่จิตใจของเจ้าชายทีปังกรไม่อยู่ที่นี่บางทีเขาอาจลืมสิ่งหนึ่งนั่นคือถ้าคุณต้องการช่วยเหลือ ศรีรัศมิ์ต้องขึ้นเป็นกษัตริย์ของไทยในอนาคต ปัจจุบันเจ้าชายทีปังกรคิดแต่เพียงว่าจะช่วยแม่ของเขาเท่านั้น แต่เขาคิดวิธีที่ดีที่สุดไม่ได้ แน่นอนว่าเป็นไปได้เช่นกันที่พระองค์เจ้าทีปังกรไม่เข้าใจจริงๆ ในสถานการณ์เช่นนี้ คราวนี้พระองค์เจ้าทีปังกรเสด็จกลับประเทศไทย นอกจากจะได้เห็นความกตัญญูของเขาแล้ว เรายังชื่นชมสภาพจิตใจของเขาทั้งสูงและต่ำอีกด้วย เจ้าชายทีปังกรมักจะให้ผู้คนมองว่าเขาน่ารักไม่น้อย แม่ของเขา ศรีรัตน์ทิ้งเขาไปตั้งแต่อายุเพียงเก้าขวบ จากนั้นเจ้าชายทีปังกรก็ถูกส่งไปศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมนี ปัจจุบันเรียกได้ว่าพระองค์มีชื่อเสียงที่สุด สมาชิกของกลุ่มราชวงศ์ไทยที่ไม่มีรากฐาน สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาเสด็จไปเยอรมนีหลายครั้งเพื่อเยี่ยมเจ้าชายน้อยเมื่อยังทรงสถิตอยู่กับรัชกาลที่สิบ ขณะนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงเชื่อว่าคงเป็นเรื่องยากที่เจ้าฟ้าทีปังกรจะเป็นเศรษฐี ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาจึงทรงสนับสนุนพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา สภาพร่างกายของพระรามสิบไม่ค่อยดีนัก สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาจึงทรงเร่งดำเนินการใช้ประโยชน์จากพระราม ทั้งคู่ยังสวมชุดที่ดีที่สุดในงานอย่างเปิดเผย ดูเหมือนรัชกาลที่สิบจะพอใจกับการดำรงอยู่ของพวกเขา พอพระนางสุทิดาคิดว่าทำทุกอย่างเสร็จแล้ว กรมพระทีปังกรก็กลับมาแล้วจบเกมอย่างรวดเร็ว พระนางสุทิดาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจในระดับนี้ใช่ไหม กรมหลวงทีปังกรไม่มีวันหยุดฤดูหนาว และไม่ใช่วันพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรหรือแม้แต่วันคล้ายวันเกิดรัชกาลที่สิบ ดังนั้นในเวลานี้เจ้าฟ้าทีปังกรจึงเสด็จกลับประเทศไทย จุดประสงค์ของพระรามไทยเราจะค้นพบการเปลี่ยนแปลงบางประการคือ แตกต่างไปจากปกติ และรายละเอียดเล็กน้อยเล็กน้อย เหล่านี้จะบอกเราว่าเหตุใดเจ้าทีปังกรจึงกลับมาในขั้นตอนนี้